การเปลี่ยนแปลงในราคาของชิป Snapdragon ทำให้เราเห็นภาพที่แตกต่างจากที่เคยเป็นมาทำไมถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ มาดูกันว่ามีอะไรผิดพลาดกับการผลิตชิปที่สำคัญแก่โลกของ Qualcomm และมันจะมีผลต่อเราในอนาคตอย่างไร Qualcomm ได้เลือกให้ TSMC ผลิตชิป Snapdragon 8 Series ซึ่งเป็นตัวช่วยให้ Qualcomm สามารถแข่งขันกับชิปของ Apple ได้ทั้งนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น แต่มันก็ทำให้เราเห็นว่าต้นทุนการผลิตชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 ได้เพิ่มขึ้นมาถึง 27%และมีผลต่อราคาของสมาร์ทโฟนในอนาคต ผู้ใช้งาน X ชื่อบัญชีอบิเชกยอดาวได้แจกเผยข้อมูลเกี่ยวกับราคาของชิป Snapdragon 8 Series ที่มีการปรับปรุงต่อเนื่องทำให้เราเห็นว่าชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 จะมีราคาประมาณ 240280 ดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้นมาจากราคาเดิมของชิป Snapdragon 8 Elite ที่ประมาณ 220 ดอลลาร์ ราคาของชิปนี้จะมีผลต่อการผลิตสมาร์ทโฟนและการตัดสินใจของผู้บริโภคว่าจะเปลี่ยนสมาร์ทโฟนใหม่หรือไม่การเพิ่มราคาของชิปนี้ทำให้ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนมีการตัดสินใจว่าจะเพิ่มราคาสมาร์ทโฟนหรือลดสเปคบางส่วนลงเพื่อความสมดุลในการผลิต แต่ข่าวสารล่าสุดก็บอกว่า Qualcomm กำลังทดลองใช้ Samsung เป็นผู้รับผิดชอบการผลิตชิป Snapdragon 8 Elite Gen 6 ซึ่งใช้เทคโนโลยี 2nm GAA ซึ่งอาจจะช่วยลดต้นทุนการผลิตลงได้ แต่ข้อมูลที่มีอยู่ก็บอกว่า TSMC กำลังพยายามเพิ่มราคาการผลิตชิปของตนเองทำให้ Qualcomm ต้องคิดวิธีการในการตั้งราคาของชิป Snapdragon 8 Elite Gen 6 ที่จะมากกว่า 300 ดอลลาร์ และนี่คือจุดที่เราไม่ควรพลาดการเพิ่มราคาของชิปนี้จะมีผลต่อการผลิตสมาร์ทโฟนและการตัดสินใจของผู้บริโภคว่าจะเปลี่ยนสมาร์ทโฟนใหม่หรือไม่มีข้อตกลงระหว่างแบรนด์และราคาต่อหน่วยที่ต่างกันทำให้ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนมีการตัดสินใจที่ยากลำบากจะเลือกเพิ่มราคาหรือลดสเปคลง คุณคิดว่าจะเลือกอย่างไร มาพูดคุยกันในกลางคนเลย